เออลาล่าอยู่ในนี้น้องลาล่ามา Hi ลาล่า
เชิญยังไงอ่ะ ต้องให้ลาล่าพิมพ์มาก่อนปะ
ลาล่านางบอกว่านางจอย please come join us
นี่ ทีน่าทีน่าเอ๋ยทีน่าค้างหนึ่ง
I นางขิดแล้วนางไปแล้ว
ไม่ไม่แล้วเอาแล้วมันเราสามารถไลฟ์ได้กี่คนนะ
อัดปะ ฉันอินไว้ไม่เป็นอ่ะแป๊บนึงไข่มุก
เดี๋ยวนะมันสามารถไลฟ์ได้กี่คนเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ได้หลายคน
จริงเหรอลาล่าลาล่า
ก็พี่เมาส์วันนี้พี่ไปกินหมูกระทะมาลาล่าเออไม่ได้ชวนน้องเลย
เชิญเชิญลาล่ายังไงอ่ะ เราต้องเป็นเพื่อนกันก่อนปะ
ลาล่า request joining ซี
เดี๋ยวนะ นี่ก็มือใหม่หัดไลฟ์
No you must come join us if join แม่จะ
เออ
ได้
ภาษาอังกฤษมาทั้งคู่เออทีนี้ขอ Google Translate If I join แม่จะฟาด
ก็ รอให้แม่ฟัง
คืออะไร
แม่ หรือว่าแม่หนูแม่หนูใช่ไหม Without me. Oh no, I'm so sorry because last night we stayed up really late to talk about so many things, but it's fun, fun talk.
With อืม
Yeah, so we decided to go to หมูกระทะ today จริงๆแล้วมันอร่อยมาก
แล้ววันนี้ลาล่าไปเราวันนี้ลาล่าไปหมูกระทะไหม
ลา ลาล่า or you must experience it for the first time.
อืม อืม ขอซับไตเติลด้วยค่ะแม่
ก็คือลาล่าไม่เคยกินหมูกระทะ แล้วก็คืออยากจะให้
ไม่เคยกินเหรอ
ลาล่าว่างวันไหนวันนี้พี่เห็น schedule หนูไม่ว่างเหรอลูก
ใช่